รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ หรืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับนำมาใช้ในการปฏิบัติงานตามภารกิจโอนเงินในครั้งนี้ ด้วยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมวด สี่ การโอนและการแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณข้อ ยี่สิบเจ็ด การโอนเงินงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุน โดยการโอนเพิ่มตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น เหตุผลด้วยปัจจุบันเครื่องพิมพ์ของกองการศึกษาอยู่ระหว่างการซ่อมแซม และยังไม่ทราบว่าจะซ่อมได้หรือไม่ได้ เนื่องจากเป็นเครื่องพิมพ์เลเซอร์รุ่นเก่า ประชุมสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมิในสมัยประชุมนี้ ซึ่งได้เสนอบันทึกหลักการและเหตุผลการเสนอร่างพระราชบัญญัติให้กับท่านประธานสภาและสมาชิกสภาได้พิจารณาก่อนหน้านี้แล้วนั้น ในวันนี้กระผมในฐานะผู้บริหารประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ท่านประธานขออนุญาตนำเสนอข้อมูลรายละเอียดถึงสถานะการเงินการคลัง บัดนี้ถึงเวลาที่ผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิจะได้การดำเนินการในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดหนึ่ง งบประมาณณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลทองผาภูมิมีสถาน สองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม บาท สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท หก สตางค์ ห้าสิบสอง สตางค์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท หนึ่งจุดสอง เงินกู้เราไม่มีนะครับ สอง การบริหารงบประมาณในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองจุดหนึ่ง รายรับจริงทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ ซึ่งประกอบด้วยทรัพย์สิน หมวดรายได้เบ็ดเตล็ด หมวดรายได้จากทุน หมวดภาษีจัดสรร หมวดเงินอุดหนุนทั่วไป ประธานสภาและสมาชิกได้ทราบแล้วนั้น สองจุดสอง ยี่สิบ สตางค์ สองจุดสาม รายจ่ายจริงจำนวนหกต่างๆที่ผมได้นำเรียนให้ท่านประธานสภาและสมาชิกสภาได้ทราบแล้ว สองจุดสี่ รายจ่ายที่จ่ายจากเงินอุดหนุนที่รัฐบาลให้โดยระบุวัตถุประสงค์ จำนวน หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ สองจุดห้า มีการจ่ายเงินสะสมเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ จำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยบาท สาม งบประมาณรายจ่ายเฉพาะกาล ปลา ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานกิจการประปาเทศบาลตำบลทองผาภูมิ มีสถานะการเงินดังนี้ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เงินฝากธนาคารทั้งสิ้น สิบล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหกบาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ สามจุดหนึ่งจุดสอง เงินสะสม แปดล้านเจ็ด สามจุดสอง การบริหารงบประมาณ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามจุดสองจุดหนึ่ง รายรับจริงทั้งสิ้น หกล้านหกแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท